ส่งยากันปะเนี่ย
บาดี้ทัวร์นาเมนต์หน่อยสู้กับ อาร์ สามห้าผมปะล่ะ
เจอตัวแล้วไปเจอแล้วเหรอเฮ้ย
หายเลยครับ
หน้าเราเนี่ย ใช่ใช่ใช่คันนั้นนะไม่ใช่นะ
เอาใหม่ครับ
ไม่ใช่นะ เออแท็กซี่เอ้ยอยากจับแล้ว
สีเหลืองเหลืองแล้วไป
เฮ้ยนั่นไง ไหนไหนจอดดูดิ เฮ้ยมันน่าจะจอดซื้อขนมเซเว่นนะนี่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 เจอคู่หลีแล้วเจอคู่หลีแล้ว
อือหือ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเราก็สะกดรอยตามมันเดี๋ยวจอดรถก่อน
นี่มันรถมันปะวะไอ้ไปมันขับคันเหลืองปะวะเหลืองแบบเราเลยใช่เหรอเฮ้ยคันอื่นมั้งไม่ใช่หรอกไปเออ ใช่เหรอวะ
เราจอดส้มฮะส้มแบบจอดนะหลบหลังป้ายหมูกระทะ นะตอนนี้กำลังจะไล่ล่ามันอยู่นะรอให้มันขับได้
มาครับ เจอกับรถผมเปล่า
เดี๋ยวเราจอดมันคาเซเว่นก็หาว่าเราโกงมันน่าจะเห็นแล้วล่ะตามครับตาม อยู่รถ
หายเลย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ วิเลยครับทุกคน แรงเกินครับทุกคน
มอบตัวนะตำรวจมาแล้วเว้ยมอบตัวเว้ยมอบตัว
แรงจัดไม่อยากจะบอกครับทุกคน
เดี๋ยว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 เลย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  เข้าหมู่บ้านล้างว่ะ
โคตรโคตรตื่นเต้นอะไม่ปล้นแค่อันนี้หรอก
อือหือมาดิครับ มาดิครับแน่จริงก็มาดิครับ อาสามห้าผมแรงนะครับ
คือเรามีแผน ทั้งหมาล่าเนื้อฮะทั้ง พี ไอ แอบรถหนามเหยียบปุ๊บระเบิดตู้มใช่เหรอเออแต่ไม่ถึงขั้นพลิกคว่ำ
ปุ้ม
นี่ขนาดไม่ทำร้ายนะ
แรงจัดนะ
เยี่ยมหนีไปไหนวะเนี่ย หายแล้วว่ะทุกคนหยิบเลยกดจะจับได้ มันไปได้ไม่ไกลหรอกครับมันน็อตนี่มันสนามกอล์ฟเก่าครับเข้ามาในทางตันๆ
อือหือ รถแรงจัดนะ
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มันทำอะไรวะ
เดี๋ยวผมสู้กับไอ้ดำอะค่ะ ไม่อยากจะโม้อะครับ
เฮ้ยเกียวตะกวน
คนก็ดำรถก็ดำมาสู้กับผมเปล่า
ทางตันทางตันโอ้โหเกือบไปแล้วครับโอ้โหมันไปหามาไหนเนี่ยอันตรายนะดูดิเออมันของตำรวจนะดูดิ
ปุ้ม
โอ้โห
รถแรงครับรถแรง
ทางออกมันมีทางหนึ่งนะ
โอ้โห
ใช้อาวุธที่มันดัก
เฉียด
ดักมัน
ลองไปดูกับดักที่เราเตรียมนะคือเนี่ยมันจะเป็นท่อนไม้
โอ้โห ทุกคน
มันมีเชือกอยู่ตรงนี้เราก็แค่ตัดชึบไม้ตรงนี้มันก็จะหล่น
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ก็จะไม่สามารถมาได้
ต้องออกตัวให้ดีนะ ไม่งั้นเราก็ตุย แต่จริงนะ รถแรงมาก
ทำอะไรวะ
ปุ้ม หายเลยครับ เผลอออกตัวก่อนนะ ก็ขอลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ